สวัสดีครับพบกับผมกับก๊อฟนะครับในช่องYinFinFoodนะครับวันนี้ผมกับก๊อฟอยู่ที่อุดรธานีนะครับ ร้านที่เราอยู่ตรงนี้คือร้านอิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับกินกี่ก้อนก็ได้50
ครับก็
บาท
เราเห็นใน Facebook เขาแชร์กันเยอะเราก็มาจัดเลยครับวันนี้
คนแชร์กันมาเราก็เลยต้องรีบมานะครับร้านนี้มาง่ายๆล่างหลังผมเนี่ยจะเป็น สตรีราชนูทิศนะครับมาง่ายๆอันนี้นี่ ดูป้าย วันนี้เราจะมากินร้านนี้กันนะครับ
จัดหนักๆครับวันนี้
หนักๆสิ
ไปลุย
นี่ไงก๊อฟ กติกาทางร้านสั่งเกิน10 ก้อนนำชามมาใส่เอง
10ก้อนก็ได้ค่ะ
พี่เอากี่ก้อน
50 บาท
10เลยนะพี่
ไม่เอา
จัดไปเลย ถ่ายคลิปนี่ถ่ายคลิป
ครับมาตามรีวิวครับ
เอ้ยขอบพระคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวผมมาถ่ายรีวิวด้วยเลย
อันนี้ก็ช่องมียู
ได้
นี่
ทูบเหมือนกัน
ช่องไหนคะพี่
ครับ อิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยว
ช่องยินชุนฟู
YinFinFood ครับผมทำเกี่ยวกับกินเที่ยวในเมืองอุดรครับ
ค่ะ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  ค่ะเห็นจดไว้เนี่ยจะไปติดตาม
ครับภาษาอังกฤษครับ YinFinFood
เข้าไปดู
พอครับเยอะ
2 ก้อน
สองก้อนอิ่ม
แต่ว่าพี่เอาเยอะ
อิ่มเหรอคะสองก้อน
พอแล้วครับผมแต่ว่าพี่เขาเอา
อันนี้ถ้าสั่ง 10 ก้อนนี่ต้องนำชามมาใส่เองใช่ไหมครับ
10ก้อนเลย
เกิน10ก้อนค่ะ
เกิน
เกิน10 ก้อน
เพราะว่า เพราะว่าถ้วยเราได้10ก้อน
พี่เอา10ก้อนไปเ
อ๋อ
อันนี้สองก้อนอิ่มไหมอะคะ
อาเลย10 เขาเอาอิ่มแล้วครับผมกินแค่นั้นครับ
โอ้ สองก้อน
อิ่มเลย
แต่ว่าพี่เขาเอา 10 นะ
ผมเอา
10ก็สั่งให้เลย10
10 ก็ได้ครับ
จบ
โอเคค่ะ
เพื่อคนดู
แล้วถ้ากลับบ้านเนี่ยได้สูงสุดที่4ก้อนใช่ไหมครับ
สี่ก้อนค่ะได้สี่ก้อน
อันนี้ราคาเป็นยังไงครับที่นี่
50 บาทค่ะถ้วยละ 50
50 บาทมีราคาเดียว
ใช่กิน10 ก้อนก็ 50 ค่ะ
10ก้อน 50 บาท
ตัวไทย
ตายแล้วพี่
ค่ะ
นี่ร้านนี้อยู่ตรงหลังราชนูนะครับหลังประตูโรงเรียนราชนูชื่อร้านอิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับนี่ครับเป็นรถเข็นแบบนี้เลยครับ
ค่ะใช่ ค่ะ อันนี้10ก้อนนะคะ
ครับผม10ก้อนครับนี่ครับดูปริมาณ10 ก้อน
โอ้พี่ กินแห้งหรือน้ำเอาแห้งหรือ
ตายแล้ว
เอา
น้ำ
แห้งครับเอาแห้งครับ
แห้ง ได้ค่ะเดี๋ยวเรา
พี่เอาแห้งผมเอาน้ำ
ครับ
มีหมูแดงก็ดีนะนี่
นี่มีหมูแดงหมูแดงสวยมากหมูแดงน่ากินมากเลย
หมูแดงเรา
ใช่แกมา
อบเองทุกวันนะคะ
นี่ครับ
เราไม่ใช่อบเองทุกวัน
หมูแดงน่ากินมาก
ค่ะ อันนี้
เนี่ย
ที่
น้ำหรือแห้ง
หมูแดงละเอียดไปนะ
เอาแห้งเอาแห้งหรือน้
แห้งหมดนะ
ผมเอาน้ำครับ
ค่ะ
ำครับไอ้10ก้อนเอาแห้งนะครับที่ร้านนี้มีวันหยุดไหมครับ
ค่ะ ไม่หยุดค่ะ
ขายตั้งกี่โมงถึงกี่โมงครับ
11 โมงถึง3 ทุ่มค่ะ
11 โมงถึง3 ทุ่ม
ดูดิโอ้มีพี่เขานี่
ไหน
ผมว่ามีหมดเลย
ดูสต็อกดูสต็อก ดูสต็อกนี่มือลวกอยู่หลังร้าน
อันทั้งหมด100 กว่าโลร้อย
100 กว่าโล
เราเตรียมมาเส้นวันละ120
วันหนึ่ง100 กิโล
โล
ร้านเปิดมานานหรือยังครับ
เดือนเข้าเดือนที่สองยังไม่ถึงเดือนสอง
เดือนที่ 2ผลตอบรับดีไหมครับ
พี่ดูนี่
นี่
ดูดีมากเลยคนรีวิวเพียบเลย
พี่ดูนี่พี่ดูนี่
ฮะ
พริกเราทำเองพริกเผ็ด
พี่ทำเอง
นี่
มาก
ด้วย
ใช่ไม่ใช่แต่พริกมั่วๆนะนี่พริกอย่างดีนะนี่
ถั่วเราก็ทำ
ฮะนี่
พริกอย่างดีเลย
ถั่วอยู่ด้านหลังค่ะเครื่องปรุงอยู่นะทำเองหมดเลยค่ะ
ถั่วทำเองใช่ไหมครับ อันนี้เราสั่งตรงนี้เราไปนั่งกินตรงนู้นใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะนั่นคือเดี๋ยวไปเสิร์ฟนะคะ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟนะครับ
มีกติกาของเขาอยู่นะครับก็เนี่ยครับสั่งไม่เกินสั่งเกิน10ก้อนนะครับเราต้องหาถ้วยมาใส่เองสั่งเกินได้นะเอากระมังเอาอะไรมาใส่เองก็ได้ครับถ้าเกิน10ก้อนนะ
ค่ะ
มาแล้ว เดี๋ยวผมถือไปเลยก็ได้ <laughs>
เดี๋ยวเห็นเลย ใส่ถุงกลับบ้านจำกัดที่4ก้อน
นี่ อันนี้คือของผม10 ก้อนนะครับ
ค่ะสิก็
ของก๊อฟอันนี้ของก๊อฟใช่ไหม2 ก้อน
มือใช่พี่เอมือสั่นเลย
โอ้ตายแล้ว
ผมเอาบะหมี่น้ำ
พอ อันนี้อย่างนั้นหมู
เฮ้ยมันดูนะ
นี่ไงดูดิโคตรโหดอ่ะถือพี่ด้วย
ดูเทียบกับหน้ากันนะครับ
เออ
ก็มี10ก้อนนะครับ
โคตรโหดก๊อฟ
ไม่ขนาดมือพี่เอหรอกแค่นี้แหละ
นี่เรากินพวกคอนเทนต์ใช่ไหมเนี่ย
เอาช่วยพี่เขาก็10ก้อน2ครั้งก็ได้ถ้าพี่เอบอก
ไม่ <laughs> ก้อนเดียวพอ นี่นะครับ
นี่ครับดูความต่างนะครับความต่าง
ฮะ
ก็กิน2ก้อนพอก็กินน้อยนะแต่พี่
ถือมาเสิร์ฟแล้วครับ
เดี๋ยว
ถือมาเลย
เราเดินมาแล้วจะได้เห็นไหม
ไหน
มีชื่อป้ายร้าน
นี่เลยครับชื่อร้านใหญ่ๆเลย
ชื่อร้าน อิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับ
ส่วนในนี้เราก็แถมให้นะคะ
50บาท
แต่ว่าถ้าหมดแล้วก็คือ ถ้าหมดแล้วเรา
อ๋อ
พี่เสิร์ฟ
ก็แถมให้ใช่ค่ะ
แถมลิงก์ให้ด้วย นี่
ถ้าหมดก็คือเจ๊ไม่เสิร์ฟ
ยังมีเล้ง
มา
แล้วพี่เขาไปเสิร์ฟให้นะครับ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟแทนได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาปรุงแซ่บเลย
เดี๋ยวไปนั่งรอกินที่โต๊ะกันเรา
อันนี้คืออะไร
นี่มี น้ำหมูแดงน้ำหมูแดง
เดี๋ยวเราจะใส่ทั้งหมดนะแต่ว่าไม่ปรุงเผ็ดนะมารอบนี้นะครับแต่ว่าจะใส่ทั้งหมด
วันนี้เราไม่กินเผ็ดเราเน้นกินจุ
ใช่ น้ำหมูแดง
พอแล้วพอแล้วจุมาก ถั่วครับถั่วช้อนหนึ่ง
ถั่วพี่เขาบอกว่าทำเอง
ถั่วที่ร้านคั่วเองนะครับแล้วก็น้ำตาลหน่อย
โอ้ยดูพริก
น้ำตาล เยอะไปไหมเนี่ย พอแล้ว น้ำส้ม
บะหมี่บุฟเฟ่
เอาง่ายๆกินชามเดียวอิ่มทั้งวันน่ะ
50 บาทดูพี่เอของพี่เอ50
ฮะ
บาท
โคตรโหดอ่ะโหดมาก
10 ก้อนของพี่เอ10ก้อนของเขาก็กินก้อนเดียว
นี่ครับพอได้มาเนี่ยตรงนี้จะเป็นที่ปรุงนะครับจะมีที่ปรุงให้แล้วเดี๋ยวเรามานั่งกินตรงนี้กันนะครับ ผมจะถ่ายบรรยากาศภายในร้านนะครับตรงนี้เป็นป้ายนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับชื่ออิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับ50 บาทกินที่ร้านกี่ก้อนก็ได้ถ้ากลับบ้านเนี่ย4 ก้อนได้แค่4 ก้อนนะครับ ทางร้านเนี่ย จะปรุงตรงนี้นะครับพอปรุงเสร็จปุ๊บเราต้อง มานั่งรอตรงนี้นะครับเดี๋ยวทางร้านจะเอาก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟเราตรงนี้นะครับ หลังจากที่เสิร์ฟปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะปรุงนะครับเนี่ยที่ก๊อฟกำลังปรุงอยู่ มีน้ำให้กินฟรีด้วยนะครับ นี่ไงก๊อฟปรุงยัง พี่ปรุงเสร็จแล้วนะ
พี่เขาได้กำไรป่ะเนี่ย
ฮะ
พี่เขาได้กำไรไหม
พี่เขาขายเอาชื่อเสียง <laughs> ขายเอาชื่อเสียงจริงๆฮะ
ห่างก็เบียงผมก็เกินเลย50 บาทนี่
นี่ก็เกิน
เฉพาะเครื่องปรุงก็เกิน50แล้ว
ของก๊อฟถ้ากินทั่วไปก็ประมาณ50-60แล้วนะของก๊อฟอะเรื่องของพี่10 ก้อนก๊อฟคิดดูดิ หัวใช่ไหมครับคั่วเองใช่ไหมครับ
ค่ะ คั่วเองทำเองหมดเลย่นี่
นี ทำเองทุกอย่างเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็หั่นพริก
นี่ทำกันสดๆแม่ก็น้ำตาลทำเอง
อันนี้น้ำตาลแม่ก็ ตัดมาจากต้นอ้อยเองเลยนะครับทำเองใช่ครับ
<laughs> อันนี้หั่นพริกเองอันนี้ใส่น้ำส้มใช่ไหมครับ
ตาลเป็น
ค่ะ
นี่ทำเองทุกอย่างครับ
ใช่ นี่คนมากก็ชอบนี่แหละกับพริกนี่
ที่ร้านสะอาดมากเลยนะครับ
สะอาดนะ
ชอบ
สะอาดมากเลยเมื่อกี้ที่ดูทำสะอาดทุกอย่างสะอาดทุกขั้นตอนเลย
ขอบคุณค่ะ
เรามาดูปริมาณนะครับ โอ้โหเกี๊ยวนี่ก็ให้เยอะเลยนะครับหมูแดงก็เยอะมากเลย แล้วดูเส้นดูเส้นอันนี้คือปริมาณ10ก้อนนะครับ นี่ครับ10ก้อน กินถ้วยเดียวอิ่มทั้งวันครับนี่เอาให้ดูนี่โหดมาก10ก้อนจะหมดไหมเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามากินกันนะครับ
ครับเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับเกี๊ยวก่อนเลยอันดับแรก
เกี๊ยวก่อนเกี๊ยวก่อน
อ่ะลุย
อร่อย นี่หมูแดงหมูแดง
ใช่ คือเครื่องครบนะเครื่องปรุงอย่างครบเลยมีทุกอย่าง
ให้เกี๊ยวกับหมูอย่างเยอะมาก
ดูในกล้องอาจจะเล็กน้อยครับแต่ดูของจริงโอ้โหมันเยอะมากไง10ก้อนเนี่ย10ก้อนแบบประมาณห่อหนึ่ง
10 ก้อน
บะหมี่ห่อหนึ่งห่อสองห่อพี่แอลคนเดียวนะ คิดแค่นั้นแหละ
เยอะว่ะ
ก็ว่าไม่พอไม่อิ่มนะ พี่เอจะอิ่มไหมเนี่ย อันนี้คือ50 บาทนะครับ ถ้าเคยเห็นคลิปนั้นจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่กรุงเทพนะครับเป็นร้านรถเข็นเห็นไหม
เข้าเลยหรอ ได้
ที่อยู่ใต้สะพานนะ แถวแถวอะไรนะ
ที่คนก็ต้องไปรีวิวเนี่ย
นั่นแหละ บะหมี่บุฟเฟ่ครับ4 ก้อนก็ได้ครับใส่ถ้วย ครับก็ลุยต่อครับพี่สุดยอด ก็คือร้านนี้เขาเปิดมาประมาณ2 เดือนนะครับเพิ่งเปิดนะครับก็ผลตอบรับก็ดีนะครับมีคนมา รีวิวหลายท่านนะครับก็อาจจะเป็นร้านแรกๆของอุดรนะครับที่ทำแบบนี้นะเป็นบุฟเฟ่นะครับ ถามถึงลูกค้าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับแต่ว่าทางร้านไม่รู้เอายังไงมาคุ้มนะครับ คิว
ที่เขาขายชื่อเสียง
นึกว่าลงทาน กินเท่าไหร่ก็ได้ บุฟเฟ่อันนี้คือ10 ก้อนครับมันเต็มถ้วยนะครับมันไม่สามารถใส่ได้นะ
จริงๆมากกว่า10ก้อนก็ได้นะแต่ว่าตัวใส่เอง
กี่ก้อนก็ได้ถึงเป็น100 ก้อนที่เขาก็ให้ได้ครับถ้าเรากินไหวนะ แต่ว่าต้องเอาถ้วยมาใส่เองนะครับ ถ้าเป็นนักกินนะก็น่าจะได้ประมาณ100 ก้อน
เฉพาะเส้นวันละ100 โลเนาะพี่เขาบอก
ใช่120 โลเขาเตรียมมาแต่ว่าขายได้จริงๆก็ประมาณ100 โล ถ้าใครหาไม่เจอนะครับก็นี่ครับ ด้านหลังร้านเขาน่าจะเป็นแบบร้าน Wood and Hood นะครับ search หาร้านแบบร้านอาหารบุฟเฟ่นานาชาตินะครับ Wood and Hood
มาเส้นหลังไรชนอุดรพิษเนี่ยเจอเลย
โอชิเน่ตรงนี้ก็เป็นโอชิเน่ข้างๆซ้าย หรือหาพิกัดง่ายก็คือเส้น หลังโรงเรียนราชินูทิศโรงเรียนอพนะมันจะมีติดกับเซเว่นเลยเซเว่น ครับพี่ก็สู้ๆครับเนี่ยแต่ว่าไม่น่าจะอิ่มนะเพราะว่ามัน ไม่ขนามือพี่อะเพราะ พี่ไปท้าทายอีกร้านหนึ่งเขาไว้นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะมันเป็นชามละ9 บาทพี่ว่ามีคนทำสถิติอะไรเลย20 ถ้วย
20 ถ้วยต้องกินกัน4 คน
ใช่แต่พี่บอกว่าพี่จะกินคนเดียว30 ถ้วยนะครับร้านนั้นนะไปท้าทายเจ้าของร้านเขาไปละ
20
แต่เดี๋ยว เราก็จะไปอีกทีนึงเดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมดู30 ถ้วยนะครับคนเดียวนะ แต่วันนี้มา รีวิวแล้วอาหารเช้าพี่กินนิดเดียวพี่กินไม่เยอะ10 ก้อนเบาๆ
อันนี้ข้าวเช้าครับข้าวเช้า
ข้าวเช้ากินเบาๆครับวันนี้อาหารเช้าต้องอย่ากินหนักนะกินเบาๆ
เบา
ใช่ พี่ชอบความคุ้มนี้ครับ อยู่แถวบ้านพี่ก็มีนะอะไรนะอาหารตามสั่ง69 บาทละ กินอะไรก็ได้มีอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่งกินกี่จานก็ได้
บุฟเฟ่ต์69 บาทอาหารตามสั่ง
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยมีขนมจีนของหวานด้วยนะครบเลย
ส้มตำด้วย
ไม่มีส้มตำด้วย คือ69 บาทกินได้ทุกอย่าง โอ้พี่ สุดยอด นี่ว่าไม่อิ่ม เอาอีก10ไหมเอา10ไหม
เกลี้ยง 10ก้อน
กูเกรงใจพี่เขาเฉยเลยเพราะว่าแค่นี้ก็คุ้มราคาแล้วนะ50 บาทเนาะใช่ไหม หมดเลยครับเกลี้ยง
เกลี้ยงไม่เหลือ
แค่นี้เขาก็ไม่ได้กำไรแล้วจริงนะ50 บาทเนาะ
10 ก้อน
แต่ก็จะดัน ถ้าเจอแบบพี่ทั้งวันก็เรียบร้อย
เจอเป็นพี่10 คนก็แย่แล้ว
โอเควันนี้ก็นี่แหละ พามา รีวิวครับร้านบะหมี่นะครับอยู่ที่อุดรธานีนะครับ
ชื่อว่าอิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยว
อิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับ
50 บาทจะกินกี่ก้อนก็ได้
ใช่ปะ ใช่ อันนี้เจ้าแรกของอุดรที่เคยทำมานะครับถ้าใครสนใจก็แวะมาทานได้นะครับอร่อยนะครับ
มาง่ายมาเส้นหลังราชนูเนี่ยเส้นหลังราชนูอุดรพิษเนี่ยก่อนถึงการไฟฟ้าเนี่ย
ครับ ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงมีอะไรแบบทำอย่างดีครับพริกก็ทำเองถั่วก็อร่อยมากครับถั่วหอมมาก
สบาย สะอาดมาก
อันนี้ก็นี่ครับ จบด้วยภาพนี้ครับ
อิ่ม
อิ่มสุดยอด50 บาทจบข่าว แล้วค่าน้ำค่าอะไรไม่ได้เสียนะเราเสียแค่100 เดียวเลยอิ่มเลย
ไปจานกันเรา
โอเค ลุย ก็นี่ครับเมื่อกี้พี่จัดไปแล้วครับ10 ก้อนเต็มๆนะครับพี่ครับไอที่ร้านนี้เขากินสูงสุดกี่ก้อนนะที่เคย
20 ก้อนค่ะ
20 ก้อน
20 ก้อน
ค่ะ
คือหมดถ้วย20 ก้อนนี่แบบนี้เลย
20ก้อนก็คือประมาณ2ถ้วยนี้ค่ะเต็มเต็ม2 ถ้วยนี้
สองถ้วย
2 ถ้วยเต็มๆเลย
ค่ะ
โคตรโหด
ข้าวพี่เมื่อกี้2 ถ้วยแต่ว่าพี่บอกว่า
ค่ะ
เอาไหมรอ
ไม่เอาชามนี้อิ่มทั้งวันแล้ว
ไม่เอา แล้วแต่ใครจะทำเราไม่ทำ
อิ่มมากให้เยอะมาก50 บาท
ใช่ครับ
ขายเอาชื่อเสียงใช่ไหมพี่
<laughs> ขายเอาสังคมค่ะ
แต่สังคมใช่ไหมครับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะฝากร้านด้วยนะคะ
ฝากร้านด้วยนะครับอิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยว 50 บาทหลังราชนูนะครับอุดรธานีสวัสดีนะครับครับผมครับ
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดี
นี่เขา